ครับ วันนี้ ผมแล้วก็ ทีมงานของพรรคเพื่อไทย ก็ได้ เดินทางมาเพื่อจะร้องทุกข์ กล่าวโทษ กับบุคคลซึ่ง ได้ พยายามทำลายชื่อเสียง ของตัวกับผม รวมทั้งพรรคเพื่อไทยด้วย เหตุก็คือว่า ได้มีกลุ่มบุคคลเนี่ย ได้ใช้ข้อความ โพสต์แชร์ เข้ามาในโซเชียล โดยระบุว่า ตัวผมเองเนี่ย ได้เคยอภิปรายในสภา กล่าวหาว่า ข้าราชการบำนาญไม่มีประโยชน์ แล้วก็กล่าวหาต่อว่า พรรคเพื่อไทย กับอีกพรรคหนึ่งเนี่ย มีนโยบายที่จะลดเงิน เดือนเงินตอบแทนข้าราชการบำนาญ แล้วในข้อความนั้นก็พูดต่อด้วยว่าเป็นการแสดงเจตนาชัดเจนว่า ขอให้แชร์ต่อกันเยอะๆเพื่ออย่าเลือกสองพรรคนี้ เข้ามา มีอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับชาติ และระดับท้องถิ่น ไม่ว่าเป็นการเลือกตั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่นนะ เพราะฉะนั้นเขาก็ส่งข้อความนี้เนี่ยเผยแพร่แล้วก็มีการแชร์ต่อกันไป เรื่อยๆซึ่งมันเป็นความเสียหาย ทั้งกับผมเองและก็พรรค ที่จริงเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดมา นานแล้วเป็นระลอก2ระลอก3แล้ว ตั้งแต่คราวที่ประมาณ2ปีที่แล้วอ่ะ ก็มีคนพยายามที่จะสร้างข่าวแบบนี้บิดเบือนแบบนี้แหละ ซึ่งผมก็ได้ชี้แจงไปแล้วหลายรอบ แล้วก็บอกว่าจะดำเนินคดี นะแต่ว่าด้วยผมเองนี่คิดว่า คนที่แชร์ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการบำนาญ ท่านอาจจะมีอายุมาก ท่านอาจจะไม่ได้ดูรายละเอียด แล้วท่านอาจจะตกเป็นเครื่องมือ ผมและพรรคเพื่อไทยก็มีเมตตา ที่เราบอกมา2ครั้งแล้วเราจะดำเนินคดีเราไม่ดำเนิน ก็ทำให้กลุ่มนี้เนี่ย ได้พยายามเหิมเกริมทำอีก แล้วเป็นที่น่าสังเกตว่า กลุ่มนี้จะทำ ตอนจะมีการเลือกตั้ง ท้องถิ่นและก็เลือกตั้งระดับชาติคราวก่อนจะมีการเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เอาทีหนึ่งละ ตอนนี้ก็ระบุชัดเนี่ยมันจะเลือกตั้งท้องถิ่นก็ทำอีก เพราะนั้นเนี่ย คราวนี้เนี่ย แม้ผมจะมีเมตตาเมื่อพรรคเพื่อไทยจะมีเมตตาแต่เราคิดว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยกระบวนการเหล่านี้ก็จะสร้างความเสียหาย ให้กับพรรคให้กับตัวกับผมไปเรื่อยๆวันนี้เราก็เลยตัดสินใจนะว่าได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็มาร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุด ในชั้นต้นนี้เนี่ย เราก็รวบรวมได้ หลายคน นะหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนซึ่งเป็นต้นตอข่าวสารเนี่ย ใช้นามว่า คุณหนุ่ยเอมออน นะหนุ่ยเอมออน แล้วก็ยังมีคนแชร์ต่อ ไปเยอะๆเลย ที่เรา จำได้แล้วจะดำเนินคดีวันนี้เนี่ยคนหนึ่งใช้นามว่าคุณอำไพ นะใน Facebook และใน LINE อีกคนหนึ่งรู้สึกจะเป็นอดีตผู้อำนวยการตรวจสอบและเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล คุณณรงค์นามสกุล ชาติพรส แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลย ทีนี้วิธีการก็คือวันนี้พอมาร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ก็จะ ตรวจสอบทางโซเชียล ก็จะสาวไปเลยทีนี้ ก็เชื่อว่าจะมีคนซึ่งต้อง ได้ถูกดำเนินคดีเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นร้อยเป็นพัน นะเป็นร้อยเป็นพันเพราะว่ามีการแชร์ต่อกันมาเรื่อยๆแต่จะมากเท่าไหร่ก็จำเป็น นะจำเป็นเราก็จำเป็นต้องทำเพราะฉะนั้นจึงฝากไปยังผู้ที่กำลังอ่านข่าวสารนี้อยู่ แล้วกำลังจะแชร์ต่อ ให้ได้โปรดหยุดคิด ว่า โดยสาระนั้นน่ะ มันไม่ใช่ความจริงเลย นะพอเจ้าหน้าที่เขาเชิญมาท่านจะต้องไปหาเอาคำพูด ว่าผมพูดที่ไหน ถ้าพูดในสภาต้องไปหามา มันไม่เคยมีแต่ในทางตรงกันข้ามนะท่านข้าราชการบำนาญทั้งหลายที่ท่านกำลังวิตกอยู่เนี่ย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมอภิปรายในเชิงเป็นคุณกับท่านด้วย พรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายที่จะส่งเสริม ให้ข้าราชการบำนาญเนี่ย ได้มีการดำรงชีพอยู่ด้วยความเหมาะสมแก่สถานะของท่าน ไม่เคยคิดไม่เคยมีใดๆเลยที่คิดว่าจะต้องไปปรับลด เงินเดือนหรือสวัสดิการของการบำนาญ ผมเองก็ไม่เคยอภิปรายอย่างนั้น ที่ผมอภิปรายจับใจความที่สำคัญนะ ในคราวนั้นน่ะคือ ผมเองเนี่ย ไม่เห็นด้วยกับการต่ออายุข้าราชการ พอครบ60ปีแล้วรัฐบาลจะต่อเป็น63เนี่ย ผมอภิปรายว่าผมไม่เห็นด้วย ผมอยากจะให้เกษียณที่60ตามมาตรฐานเดิม ส่วนเงิน และตำแหน่งที่จะให้เขาต่อเนี่ย เอามาบรรจุเด็กที่จบใหม่ เด็กที่จบใหม่ยังตกงานเยอะเนี่ยถ้าจะไปต่ออายุราชการแบบนั้นเนี่ย เอาอายุราชการที่จะต่อเนี่ยมาให้เด็ก บรรจุใหม่ เราจะแก้ปัญหาเด็กตกงาน จะแก้ปัญหาเด็กซึ่งจะต้องเลี้ยงดูคนแก่ได้เยอะ อันนี้คือสาระที่ผมอภิปรายแต่พรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายแบบนี้ นะ ท่านเกษียณแล้วก็ต้องดูแลท่านนะ ท่านทำงานรับใช้ชาติบ้านเมืองมา เพราะนั้นท่านอย่าไปหลงเชื่อ ถ้าดูจริงๆแล้วนี่คนที่ส่งข่าวสารถ้าอ่านข่าวสารให้ดีนะครับเขาหวังผลทางการเมือง อย่าเลือกเข้ามาเป็นทั้งระดับชาติและท้องถิ่นเขาก็พูดชัดนะ ถ้าท่านตกไปเป็นเครื่องมือ ท่านก็จะ โชคร้ายนะ และแต่ว่าถ้าท่านไม่ตกเครื่องมือท่านเจตนาทีนี้ถ้าเจตนามีอคติกับพรรคหรือกับผมเนี่ย ท่านเองก็ ท่านก็ถือว่าท่านทำผิดถ้าเจตนาไม่ชอบ ท่านก็มีวิธีการอื่นที่จะแนะนำที่จะ ช่วยให้ปรับปรุงได้แต่สร้างข้อมูลเท็จ แล้วไปเผยแพร่แบบนี้เนี่ย ท่านจะต้องได้รับโทษ โดยสรุปก็คือว่าวันนี้เราก็จะให้เจ้าหน้าที่ขอให้เจ้าหน้าที่ได้เดินหน้า เอาความผิดและดำเนินคดีอย่างเต็มที่ ซึ่งวันนี้อาจจะเริ่มต้นที่ ไม่มากสำหรับผู้ที่เรากล่าวโทษแต่การสอบสาวราวเรื่องไปตามแชร์ตามเฟซเนี่ย มันจะถูกเยอะเลย นะเยอะก็ต้องเยอะ ต้องขอฝากกับเรียนผ่านสื่อมวลชนด้วยนะครับขอขอบคุณครับ
กี่บัญชีคะที่เราจะดำเนินคดีในวันนี้ที่เป็นต้นโพสต์
เอา วันนี้น่าจะประมาณ5บัญชี
5บัญชีเป็น5บัญชีของ Facebook หรือ Twitter หรือว่าอะไรคะ
ก็มี LINE ด้วยมี Facebook ด้วย LINE กลุ่มนี่เยอะ นะที่เราต้องเริ่มตรงนี้ก็เพราะว่าจะตั้งต้นเพื่อจะสาวกลับไปให้หมด ที่จริงแล้วลอกก่อนหน้านี้มันก็มี นะลอกก่อนหน้านี้เราเตือนไปแล้วก็รู้สึกจะหยุดแล้วเปลี่ยนใหม่เป็นคุณเอมออนตั้งต้นข่าวสารมาทีนี้คุณหนุ่ยเอมออนมานะซึ่ง เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ได้เอาตัว ข้อมูลให้กับทางสื่อให้ดูหน่อยว่าเขาโพสต์ยังไง นะ
ต้นโพสต์นี้เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองของฝ่ายตรงข้ามหรือเป็นแค่ประชาชนทั่วไปคะ
รอบแรกเลยนะ รอบแรกเลยเนี่ย เมื่อปีที่แล้วนี่เราเช็คไปต้นตอเนี่ย จะเป็น ทหาร ข้าราชการทหารเกษียณ ซึ่งเช็คไปแล้วเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่มต่อต้านการนิรโทษกรรม คือพูดง่ายก็เชื่อมโยงกับ กลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้ามกับพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ
ก็คือเป็นกลุ่มเดียวกันกับครั้งก่อน
ถูกต้องเป็นกลุ่มเดียวกันกับครั้งก่อน ซึ่งก็ส่งต่อทีนี้พอเริ่มต้นกันใหม่เนี่ยเท่าที่เช็คไปส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้าม เราไม่อยากบอกว่าเป็นกปปส.หรือเสื้อเหลือง นะแต่ก็บอกว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามเพราะว่า ชัดเจน แล้วก็มีอีกบางส่วนที่ รู้เท่าไม่ถึงการ แต่3รายที่เราแจ้งวันนี้เนี่ย เป็นคนที่มีความคิดทางการเมืองฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้ว ตรวจสอบแล้วคือฝ่ายตรงกันข้าม ครับ
นอกจากกรณีนี้มีกรณีไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะที่อยากจะเสริมอาจจะเป็นที่อาจารย์หญิงได้แจ้งว่าเกี่ยวข้องกับคุณเสรีพิสุทธิ์ มีไหมคะ
อ๋ออันนี้นะฮะนี่คือข้อความที่ล่าสุดชุดล่าสุด ปีที่แล้วอีกชุดหนึ่ง ปีล่าสุดนี่เป็นหนุ่ยเอมออน นะแล้วก็มีคนส่งต่อ นะนี่แพร่หลาย ความจริงเราถือตอนแรกเราก็ไม่คิดจะเอาความหรอกก็มีเมตตาอยู่แต่ว่าพอมันแพร่หลายเยอะๆแล้วจะหนักขึ้นตอนจะเลือกตั้งท้องถิ่น นะ โอเคฮะ
เมื่อสักครู่ได้ถามไปว่ามีกรณีอื่นไหมคะที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณเสรีพิสุทธิ์เนี้ยค่ะที่จะมาร้องในวันนี้ด้วยมีไหมคะ
มีไหม อ๋อวันนี้ก็ไปผมก็ไปให้ปากคำ กับเจ้าหน้าที่ ของคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรชุดกรรมาธิการปปช.เกี่ยวกับความคืบหน้าเกี่ยวกับมีข่าว เรื่องการให้สินบนสสเพื่อจูงใจให้ลงคะแนน วันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ไปปากคำนัดแรก ผมก็ได้มอบหลักฐาน ให้กับทางคณะกรรมาธิการไปแล้ว เป็นคลิปการสนทนา เชิญชวนกันไปเอาเงิน ส่วนรายละเอียดอย่างไรนี้เนี่ย อยากให้สอบถามทางกรรมาธิการเพราะว่ากรรมาธิการเขาอาจจะ ยังไม่อยากให้ผมเปิดเผย กรรมาธิการเขาจะเป็นคนเปิดเผยเอง แต่ว่าเรื่องนี้เรามีพยานทั้งคลิปการสนทนาแล้วก็บุคคลที่จะให้การ เล่าสถานการณ์ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นได้
เดี๋ยวขอเอกสารมาอินเสิร์ตอีกทีนะคะ
โอเคโอเค
กี่บัญชีนะคะวันนี้ ห้าบัญชี
วันนี้ 5 นาที
ห้าบัญชีสามบัญชีเป็นเคลื่อนไหวทางการเมือง
เคลื่อนไหวทางการเมืองเชื่อมโยง แล้วที่จริงยังมีคนซึ่งเราคิดว่า น่าจะรู้เท่าไม่ถึงการเราก็คัดออก แต่ว่าที่เราคัดมาวันนี้เป็นคนที่ดูจะมีเจตนา
มีแผ่นอื่นอีกไหมคะ มีแผ่นอื่นอีกไหมคะแชทอื่นหรือว่าโพสต์อื่น
แผ่นอื่น อ๋อมี
ค่อยๆเปิดเลยค่ะ
นี่นะ นี่คือคนที่แชร์ต่อมา คนโพสต์
ขอเน้นเป็นคนต้นโพสต์อะค่ะถ้าเป็นแชร์ต่อไม่เป็นไรเอาเน้นเป็นคนต้นโพสต์
นี่เอกนะนี่เอกนะ คุณณรงค์ อันนี้แชร์ต่อ
อ๋อจากคนนี้คือเราก็แจ้งความวันนี้เหมือนกันใช่ไหมอ๋อโอเค
ก็แจ้งความแจ้งความ แจ้งความ ก็มีคนใช้ชื่อว่าอัมภัยด้านหลัง มีคนก็อัมภัยนี่ก็แชร์ต่อ แชร์ต่อ
ก็คือสรุปเป็นต้นโพสต์เดียวที่คนที่เหลือเอามาแชร์ต่อๆกันโดยมีเจตนา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ โอเคนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อุตส่าห์มาตั้งไกล นอกสถานที่
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม Voice TV ทุกท่านนะคะขณะนี้เป็นภาพบรรยากาศจาก ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะอยู่แถวแถวเมืองทองธานีค่ะก็ในวันนี้ทางคุณสุทินคลังแสงนะคะในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านและก็พร้อมด้วยคุณจักรพงษ์แสงมณีนายทะเบียนของพรรคเพื่อไทยและคุณอรุณีกาสยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะเดินทางมาเพื่อดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับบุคคลหรือคณะบุคคลที่ได้มีการจัดทำ Fake News นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ข้อมูลคอมพิวเตอร์แล้วก็เผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่ว่าเป็นข้อมูลเท็จซึ่งเป็นความผิดตามพรบคอมมาตรา 14 ในวงเล็บ 1 แล้วก็ในวงเล็บ 5 นะคะกรณีที่สืบเนื่องจากการดำเนินร้องทุกข์กล่าวโทษในวันนี้เป็นในเรื่องของที่มีการส่งต่อข้อความผ่านทางแชทไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือใน LINE นะคะแพลตฟอร์มต่างๆที่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ ที่มีการ กล่าวอ้างว่าทางคุณสุทินนั้นได้อภิปรายในสภาพูดถึงว่าต้องการที่จะให้มีการปรับลด บำเหน็จบำนาญของข้าราชการนะคะซึ่งไม่เป็นความจริงทางคุณสุทินก็ยืนยันถือว่าเป็น fake news แล้วก็ได้สร้างความเสียหายต่อทั้งคุณสุทินเองแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างมากแล้วก็ในวันนี้ในการดำเนินร้องทุกข์กล่าวโทษนั้นก็ จะดำเนินกับผู้ใช้ ทั้งหมด 5 บัญชีนะคะแต่ว่า 3 จากใน 5 บัญชีจากการตรวจสอบแล้วคุณสุทินยืนยันว่าเป็นฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับทางพรรคเพื่อไทยถือว่ามีจุดยืนทางการเมืองที่แตกต่างกันค่ะก็อาจจะถือได้ว่าเป็นการดิสเครดิตกันทางการเมืองนะคะ แล้วก็นอกจากในกรณีนี้กับการร้องทุกข์กล่าวโทษเรื่อง Fake News ที่ถูกปล่อยออกมานั้นคุณสุทินยังได้พูดถึงกรณีการ ไปให้ปากคำกับกรรมาธิการปปช.ที่สภานะคะซึ่งประธานกมธ.ดังกล่าวก็คือคุณ เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะเกี่ยวกับเรื่องกรณีที่มีการให้สินบน5ล้านซึ่งทางคุณสุทินเองก็ได้ยืนยันค่ะว่า ในการให้สินบน5ล้านบาทนั้นก็มีพยานหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ตัวพยานบุคคล ได้ สามารถยืนยันในเรื่องดังกล่าวได้นะคะแล้วก็ทางกมธ.ก็จะมีการดำเนินการต่อไป สำหรับในตอนนี้ก็จะเป็นภาพการติดต่อประสานงานของทางคุณสุทินนะคะที่มาร้องทุกข์กล่าวโทษกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กองบัญชาการ ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมนะคะก็ตอนนี้ความเคลื่อนไหวก็มีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดของ Voice TV สวัสดีค่ะ